น้องน้ำหวานค่ะ
น้องน้ำหวาน
ลูกพ่อแก้วฟ้าเด้อค่ะ
ลูกแก้วฟ้า มีเอกสารอยู่เนาะ
ค่ะ
มีเอกสารพร้อมเนาะ
มีค่ะ แม่มนก <laughs> แม่มนกสูง 142 ค่ะ ตัวที่สองลูกสาวตัวนี้แหละค่ะ เพิ่งได้เดือนหนึ่งค่ะ
อันนี้เป็นใบของปังแปดริ้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแหละครับ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถูกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับ
สวัสดีจ้า
เอาอยู่กับน้องเมย์ควายงามพี่น้อง
ค่ะ
อยู่บ้านใดก่อนล่ะน้องเมย์
อยู่บ้านหนองทองค่ะ
ครับ ผู้ใดบ่เคยมา
จ้ะ
ก็ตั้ง GPS มาได้บ่นี่ ถืกบ่
ถืกอยู่จ้ะบ้านหนองทอง
ถืกอยู่เนาะ
ตำบลวังหินลาด
อำเภอชุมแพคือเก่า
จ้ะ อำเภอชุมแพ
เปิดตัวเดียวว่าซั่นแล้วว่า แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยนี่ชื่อว่าจังใดครับเนี่ย
น้องน้ำหวานค่ะ
น้องน้ำหวาน ความสูงแล้ว
น้องน้ำหวานนี่สูง 128 ค่ะ
ประกันไว้เลยติ
ประกันไว้เลยค่ะ 128
128
จ้ะ
วัดหลายรอบแล้ว 28 29 แล้ว เราเลยประกันไว้
จ้ะ ที่แรกว่าได้ 29 ละ ก็เลยเอา ครับ 28 แบบชัวร์ๆ
เราเป็นสายใดครับเนี่ย
คะ
เราเป็นควายสายใด
ลูกพ่อแก้วฟ้าเด้อค่ะ
ลูกแก้วฟ้า มีเอกสารอยู่เนาะ
ค่ะ
มีเอกสารพร้อมเนาะ
มีค่ะ มีเอกสารให้ค่ะ
ลูกแก้วฟ้า
แต่ลองขาดน้ำเลี้ยงเนี่ยจักหน่อยซื่อๆ ค่ะนี่
เอกสารก็มี เราสิส่งทางไลน์
ค่ะ น้องเพิ่งได้หว่างปีหนึ่งนี่แหละค่ะ
ได้ปีเดียว
ค่ะ
โอ้ย ได้ปีเดียวสูงส่ำนี้แล้วพี่น้อง แข้งขา เล็บน้อยก็ดีอยู่เด้อพี่น้อง บ่มีตำหนิเนาะน้องเมย์เนาะ
บ่ค่ะ บ่มีตำหนิค่ะ
ถ่ายเล็บเทื่อหยังให้เพิ่นเบิ่งก่อน เพราะสิว่าเล็บบ่กอดอีกละ
เออ
อ่องคอ
<laughs> มักบ่คือกันเนาะค่ะ แต่ละโซนก็ได้
อ่องคอเราก็งามๆ
ค่ะ
น้องอิหยังก่อนล่ะนี่
น้องน้ำหวานค่ะ
น้องน้ำหวานนี่สิเปิดไว้เท่าใดครับ
น้องน้ำหวานกะว่าสิเปิดไว้จัก 95 ละค่ะ
95,000
จ้ะ 95,000
ครับ เอกสารเราก็มีเด้อพี่น้อง
ค่ะ แม่น ตอนนั้นวัดได้ 130อยู่เด้
เป็นตาเลี้ยงอยู่พี่น้อง
ประกันแบบชัวร์ๆ ไปเลย 128
ไว้ได้จักเดือนก็ 10 เดือน
อันได้ปีหนึ่งพอดีนี่แหละค่ะ
ได้ปีหนึ่งพอดี
จ้ะ 11 สิเข้า
ครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ
099 ค่ะ
099
249
249
0367 ค่ะ
0367
จ้า
ครับ ผู้ใดกำลังมองหาแม่นางน้อยสวยๆ
แม่นี่เป็นตาเลี้ยงเด้อค่ะ
ครับ ขาวจุน
ราคาเกษตรพร้อม
ราคาบ่ถึงแสนพี่น้อง
แม่นค่ะ
ครับ กะซั่นก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ครับ มาพ้อกับตัวสุดท้าย ว่าหันว่ามันตัวเดียว
จ้ะ
บาดนี้มีแถมบาดนี้พี่น้อง
เปิดแม่มโนก
แม่มโนก
จ้ะ
แม่มโนกติ
จ้า
ความสูงแล้วเท่าใด
แม่มโนกสูง 142 ค่ะ
ครับ
142
142 เราได้ลูกจักตัวแล้วน้องเมย์
อันตัวที่สองลูกสาวตัวนี้แหละค่ะ เพิ่งได้เดือนหนึ่งค่ะ
คนที่ลูกสาวเรา
จ้า
ลูกสาวเราเป็นลูกตัวใดบุเนี่ย
ลูกปังแปดริ้วค่ะ
ลูกปังแปดริ้วเนาะ
ค่ะ
ได้เดือนหนึ่งแล้ว
ได้เดือนหนึ่งแล้ว
แม่มโนก แต่นี่ท้องแล้วว่างเนาะ
ท้องว่างค่ะ
หางลามดีดีพี่น้อง
หางลามดีค่ะ
เล็บกับบักใหญ่ แต่ว่าบ่ได้ฉีดน้ำซื่อๆ มื้อนี้
จ้า มื้อนี้ฝนมันตกได้สองมื้อแล้วค่ะ
ตก ท้ายบักนาวตัดตัวนี้ ท้ายใหญ่ท้ายหนา
ค่ะ
หางลาม
อ้วนแล้วแม่มโนก
นมสี่เต้า
ประกันตำหนิทุกอย่างล่ะค่ะ แม่มโนก
ความสูงก็ 142
แม่นค่ะ 142 ประกันให้เลยค่ะ
แล้วเป็นสายใดน้องเมย์
สาย 1,500,000 ค่ะ
1,500,000 เนาะ
ค่ะ เขาก็งามค่ะ กกเขาใหญ่ดี
แล้วฮ้องหาลูกแล้วพี่น้อง
ค่ะ
ลูก ไปเบิ่งลูกกันพี่น้องเอ้ย ลูกสาวเราฉีดยาฆ่าพยาธิแล้ว
ค่ะ
กำลังสิอ้วน
กำลังสิอ้วน
ได้เดือนหนึ่งติ
ค่ะ ได้เดือนหนึ่งค่ะ
เบิ่งใบเนี่ย
เอาใบให้อีพ่อแล้วนี่
อันนี้เป็นใบของปังแปดริ้ว เอาไปใส่หญ้าอ่อนเด้อพี่น้อง ฝนกำลังตก ใบเกิดแล้ว ตัวพุ่น ตัวน้อยพุ่น ตัวนี้ก็มักตัวใดก็ไปเรียกใส่เอา
กระดูกโครงสร้างใหญ่ดีอยู่ค่ะ
ครับ
บ่หังขาดน้ำเลี้ยงแหน่จักหน่อย จ้ะ กำลังอ้วน
แม่มโนกกับลูกสิเปิดไว้เท่าไหร่ครับมื้อนี้
เปิดไว้ 23 ค่ะ
230,000 เนาะ
จ้า
ครับ เปิดโทรศัพท์แน่น้องเมย์
099 ค่ะ
099
249
249
0367 ค่ะ
0367
จ้ะ
ครับ มักตัวใดก็โทรศัพท์กิ้งกลางมาให้เราไปส่งรถ
จ้ะ
ตัวนี้บ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่ค่ะแม่มันหนกบ่มีตำหนิค่ะ
งามอยู่พี่น้องตำหนิหม่องบ่ล่างนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
จ้ะ
ครับกระสั่นเก่าไว้สำนีก่อนพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ